สวัสดีค่ะ NoinaDer นะคะ
จ๋าค่ะ
วันนี้เราจะออกมาซื้อของทำขนมนะคะ
ใช่คือพอดีว่าเนี่ยอยากกินมากนะ
เปิดไปดู TikTok เนาะแล้วก็เห็นเขาทำขนม
ใช่ ก็เลยส่งลิงก์มาให้นี่ นี่ก็เลยแบบ เห็นว่าวิธีทำมันง่ายนะคะ
ทำกิน
แล้วก็ส่วนผสมมันใช้แค่4อย่างเอง
สิ่งที่เราจะต้องซื้อวันนี้คืออะไรบ้างคะ
วันนี้เราจะต้องซื้อนมสดนะคะ แล้วก็น้ำตาลก่อน 2อย่างก่อนในเซเว่น 400 มิลลิลิตรเองค่ะ ขาดอีก100นะคะ สงสัยต้องใช้ของตัวเอง ใส่ต้องใช้ของตัวเอง
หมายถึงนมอะไรคะเนี่ย
นมสดค่ะ สดกว่าขวดอีกค่ะ
ได้อยู่ค่ะ ยี่ห้อนี้
เดี๋ยวลืมน้ำตาล น้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลแบบพรีเมียมนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ถุงละ200 พูดเล่นไง จริงๆ 22 บาท
ใครมาเซเว่นนะคะ อย่าลืมเอาถุงมาด้วยค่ะ ยังไม่เคยชินเลย ยังหอบเอาอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าทีหลังพกถุงพกถุง ไปเราไปตลาดต่อ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ จะไม่บอกหรอกว่าอยู่แถวไหน เดี๋ยวโดนตา
ไปสืบเอาเองนะ
ใครจะมาตามมึง
เดี๋ยวตามมาค่ะ เอานิดหน่อย 4 ฟองก็ได้ค่ะ
5 ฟอง 20 เอาไป 5 ฟอง
5 ฟองค่ะ 5 ฟอง โปรโมชั่น
โอ้ได้ของแล้วจ้า คุณป้าบอกว่าเห็นห่อมาจากเซเว่นก็เลยใส่ถุงให้
ก็เลยใส่ อันนี้ก็ได้ของมาครบแล้วเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวลงมือทำเลยนะคะ หิวแล้วอยากกินแล้ว
อยากกินแล้วแล้วก็ขี้เกียจทำแล้วเพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะ
อากาศร้อนมากแม่ อันนี้เดี๋ยวจะแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะคะ ไม่เร็วนะสำหรับครั้งแรก ไอ้ยะ
เอ้ย
ได้ฟองหนึ่งค่ะ
โอ้ยเฮีย อุ้ยสกปรกไปหมดเลย อุ้ยไข่แตก
อันนี้เละ อีกฟองให้เขาทำไหม
เฮียมาทำมาเขาไม่ทำแล้ว เห็นไหมคะดูคนเขาแบบว่า
นิดหนึ่งเนาะ สรุปแตก
มืออาชีพเลยค่ะมืออาชีพ
ไม่มืออาชีพนะเรื่องไข่อะเอาจริงๆอุ้ยตื่นเต้นจังเลย
ได้ก็แบบนี้ น่า
Professional ค่ะ
อะ อะไรพูดไป
Professional ค่ะ เสร็จนะคะ นี่ก็คือได้ไข่แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปที่จะใช้ก็คือนมสดก่อนนะคะ แล้วหยิบน้ำตาลทำไม
เลิกลากไม่หยุด
นมสดก่อนนะคะ นมสดก่อนอ่ะ
อันนี้ก็เทนมสดลงไปนะคะ ทั้งหมดเลยหมดขวดเพราะว่าขวดนี้มันแค่400 มิลลิลิตรป่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้อีก100นะคะ
ยัง
เฮ้ย
ได้
ยัง
ได้ยัง
แล้ว
พอนะคะ เราจะมาตวงน้ำตาล อันนี้ใช้ 20 กรัม
ตอนนี้เรากำลังตวงน้ำตาลอยู่นะคะ มากอะ เฮ้ย
ได้ปะ
ได้แล้ว
โอเค เรียบร้อยนะ
โอเค แล้วก็ปิดรายการเพียงเท่านี้นะคะ
หยุด
อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดนะจ๊ะ เราก็จะใช้แค่ 45 กรัม ถ้าใครแบบว่าไม่มีเงินเมคอัพนะคะ แป้งนี้ก็สามารถ
ไม่ได
เอาเหร้อ <laughs> ตวงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ คนให้มันเข้ากัน
มืออาชีพเขาทำกันแบบ
อันนี้คือการทำขนมครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรกค่ะ สีนวลเหมือนสีครีมที่ใช้ทาผิวตอนนี้เลยใช้แล้วขาวขาว
ครีมอะไรคะครีมอะไรอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
ไอวีจีนี่ค่ะ ไปดูได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะกรองแป้ง
โอเค เนื้อเนียนมาก แม่
หลังจากที่เรากรองแป้งเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาแป้งไปเคี่ยวนะคะ
ตักลงไปเนาะ เทเลย เทไปให้หมดเลย
ก็ <laughs> เขย่านิดนึงนะคะ
เสียงแบบ
คนก็ไปด้วย ไปแช่ช่องธรรมดา 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเป็นไง
เอาละค่ะ
ไม่มีน้ำอ่ะ
ตอนนี้คือ ฟรีซครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ2ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก เพราะว่าเราไปหลับมา
ก็เซตตัวขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ
ว้าว
นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวหั่น
อู้น่ากิน แล้ว ให้สีสวยทาให้สีสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากทำบ้างค่ะ สีมันไม่ค่อยเหลืองเลยอะ
เพราะว่ามันมีไผ่ขาวลงมาไง แต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยไข่แตก
ทำเหมือนทำเป็นใช่ไหมล่ะ
อันนี้ตั้งไฟ 180 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลา 20 นาทีเด้อ
ได้แล้ว ดูสินะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ว้าว
ทีนี้ก็รอเย็นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมากินกัน ตื่นเต้นว่ะ อร่อย
ครัวคุณจ๋า
มันละมุนแล้วก็แบบ ไม่หวานเกินไป อร่อยว่ะ
ตาคุณเกียบแล้วนะคะ กินอะไรไหนดีวะ อร่อยนะ มีกระดาษด้วยอร่อยดี <laughs> มันคล้ายๆเอแคร์ทุกคนใช่ไหมใครที่แบบว่า อยากจะลองทำดูก็ลองทำดูนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอานี่ยังกินไม่พออีกเหรอเนี่ย
หยุดถ่ายได้แล้ว บาย
แบ่งไว้ให้บ้างนะ